อุ้ยร้อนค่ะมาดูต้นไม้ค่ะ อันนี้เป็นอย่างนี้เป็นพริกบ่
ไม่รู้ต้นอะไรก็ไม่รู้นี่
เบอร์รี่สักอย่าง
ต้องอะไรสักอย่างเนี่ย
น่ารัก สวยนะ
Mom, aren't they cherry tomatoes?
อันนี้ต้นอะไรคะ
พริกเชอรี่ มันเผ็ดเหรอ
พริกเชอรี่
มันกินได้ไหม
อ๋อเป็นพริกเหรอ เผ็ดไหมกินได้กินได้
แต่มันจะไม่เผ็ดมากเหมือนพริกขี้หนู
เหมือนมะเขือเทศเนาะ
ต้นน้อยบ่มี
ค่ะ
มันค่อยถูก
มีอยู่แต่ที่ร้านยังไม่ได้เอามาค่ะ
ก็ได้
มันก็มีอยู่100 กว่าบาทถ้าเป็นถุงก็60 บาท
มันเป็นต้นอีหยัง
มะม่วงยัง
มะม่วงหาวมะนาวโห
อ๋อมะม่วงหาวมะนาวโห
ต้นนี้1,500
โอ้ที่
ต้นน้อยๆ
นางเลี้ยงไอ้ เจ้าหน่อมาที่ไปหาเป็นคู่น่ะวะ
จะให้ดูต้นมะม่วงหาวมะนาวโหค่ะเนี่ยค่ะ
อันที่ไป
นี่
หามาให้นางยักษ์กิน
<laughs>
เข้าไปให้ทำ
ตายง่ายวะ
ไม่ค่ะมันจะเป็นต้นพุ่มไปเรื่อยใหญ่ไปเรื่อย
กระถางนี้เท่าไหร่ สวยจังเลย มาสอนอยู่ในแท้ สวยนะ
please
please
นี่เห็นไหมเดี๋ยวแม่จะพา แฟนคลับดู ต้นกล้วยไม้สวยไหมคะ
ดอกใหญ่มาก
อยากได้บ้านอยู่นี้
อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนั้น250ค่ะ
อู้เอาซื้อให้เอาเลย
เอ้า
อันนี้ก็จะมีชื่อเขาจะเรียกเขาจะชื่อยาย่าค่ะ
ยาย่า
แต่ถ้าเป็น มะพร้าวใส่มะพร้าวอันนั้นมันจะเป็นหวายแคะธรรมดา
อ๋อ
150 บาท
อันนี้ยาย่า
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
เดี๋ยวจะให้ดูกล้วยไม้พันธุ์ยาย่าค่ะเนี่ย อันไหน
กันใช่ไหมคะ
250เหมือนกันค่ะ
อันไหนนะเดช
เอาอันไหนสุดแล้วณเดชน์อันไหน สองอันนี้ไหนสวยสุด ขอทางหน่อยครับ
ตกลงเราจะเอายาย่านะคะ
ก็ยาย่านะคะเป็นกระถางโคนจะเป็นยาย่าทั้งหมด ก็ยาย่า
ก็พี่อยากได้แบบโตเตี้ย
พุ่มมันสวยอยู่นะแต่ดอกมันยังไม่บาน
แล้วอันนั้นล่ะอันนั้นก็งาม
เอาไปดูเทียบกัน
ซื้อให้มาสั่นโอ้ thank you ดูดิ สวัสดี
ของฝากขออภัยดูดน้ำนะคะดังครวบ
อันไหนยายอันไหนสวย งามเหมือนกันหมดน้องก็เลี้ยงไว้งามงามแล้ว
ก็เอาทีละสองอัน
ต่อให้หน่อย
ได้400ค่ะถ้าเอาคู่
ก็ถือว่าน้องเขาก็โอเคอยู่
ถ้ายาย่ามันจะมีราคามันจะสูงค่ะแต่ถ้า
เอาไปเลย
มะพร้าว
เอาทั้งคู่นั่นแหละ
มันก็จะเป็นหวายแบบนี้ค่ะ
ให้คู่หนึ่งนะ
เอาคู่นี้เหรอคะ
ไม่แพงค่ะแม่ค้าลดราคาให้ สองต้น อย่างงาม
โอ้พี่สาวใจดี รู้ว่าของชอบ
<laughs>